ตอนนี้เราจะมาเขียนโปรแกรมเพิ่มเติมแล้ว นะ คือจากโปรแกรมเดิมของเรา นะครับ ก็ เราจะเขียนโปรแกรมลักษณะควบคุมเป็นแบบ manual เนาะควบคุม manual ของชุดทดลองของเราเนี่ยตัวนี้ นะครับ นะ ตอนนี้เราซิมอยู่เราออกจากซิม ครับ ก็ ตอนนี้ SS0 มาควบคุมที่ Q3 นะครับ แล้วเราก็มี I3 นะครับกับ I4 เนี่ย นะเหมือนกับเป็น manual mode นะเหมือนเป็น manual mode นะ ผมก็จะลบ ในส่วนของ output ตรงนี้ไปก่อน นะเส้นที่ต่อ output นะแล้วก็ขยับ นะพอ output นะจะมีโปรแกรมเพิ่มเติมขึ้นมานะ ตอนนี้เราต้องเข้าใจว่าถ้าเกิดว่ามีการกด SS0 เนี่ย นะจะทำให้ ก็คือมีการเปลี่ยนโหมดเนี่ย นะเราจะกด แบบ jogging เดิมไม่ได้ละ นะ วิธีการทำยังไงนะแต่ก่อนที่จะทำเนี่ยผมจะ สาธิตการทำเราเรียกว่า interlock ก่อนแล้วกัน เนื่องจากว่า RY1 กับ RY2 แล้วเนี่ยต้องไม่ทำงานพร้อมกัน นะต้องไม่ทำงานพร้อมกัน ซึ่งเดิมเนี่ยเราต่อไว้อย่างนี้ นะเราต่อไว้อย่างนี้ นะเราจะเห็นว่าเรากดตัวใดตัวหนึ่งมันก็ทำงาน ใช่ไหมเรากดตัวใดตัวหนึ่งมันก็ทำงาน นะครับ เราก็เลยต้องเริ่มเอาตัวของ เราเรียกว่าเอา M มาช่วย นะครับ นะถ้าเรากดที่ CO ตรงนี้นะก็จะมี M ขึ้นมาเราเอา Memory มาช่วยตัวหนึ่ง นะอย่างละตัว นะถ้า Output ทำงานเราก็ไปให้ Memory M1 กับ M2 ทำงานด้วยนะ กับ Q1 Q2 นะ แล้วเราจะเปลี่ยนสัญญาณจาก Memory เนี่ย นะครับให้มันเป็น Interlock ก็คือให้มันเป็น NC นะเราก็ต้องเอาตัว not เข้ามาใช้งาน นะ not ถ้าดูจากซ้ายมือนี้ก็จะมี not เนี่ย นะหรือว่า เรามาคลิกสัญลักษณ์ not นะตรงนี้ ถ้าเราเมาส์ ใช่ไหม not นะเราก็วาง นะ ต่อสาย not เข้าไป นะ ก็คือ Memory M1 เนี่ย ถ้าดูตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราซิมเนี่ย นะเราสังเกตเห็น M1 เราโยก I3 ใช่ไหม M1 ก็จะทำงานโยก I4 M2 ก็ทำงาน นะครับ แต่ว่า not ออกมานี่ยังไม่รู้ไปไหน นะยังไม่รู้ว่ามันจะไปไหนต่อ คราวนี้ เราจะเอา AND เข้ามาใช้งานเพิ่ม นะจะลบเส้นนี้ออกก่อน นะ ก็คือความหมายแล้วเนี่ยเราจะเอาสัญญาณตัวนี้ มา AND เพิ่มกับ Input ตัวนี้นะซึ่งเมื่อกี้นี้เรามาตรงๆเลย เราก็ต้องมีตัว AND รวมสัญญาณ นะ นี่คือ AND ใช่ไหมรวมสัญญาณ ครับ ก็คือ สัญญาณตัวนี้เข้ามาที่ AND นะครับแล้วก็ออก นะถ้าเป็นอย่างนี้ดูก่อน ตัว AND นะ logic AND นะครับ ถ้าเราซิมดู นะกดก็ยังเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหมคือมันทำงานทั้งคู่อ่ะตอนนี้ นะ จุดประสงค์เราเนี่ย Q1 กับ Q2 ต้องไม่ทำงานพร้อมกันคือ interlock นะ เราก็เลยต้องเอาสัญญาณ นะครับ output ที่ออกมาเนี่ยเข้ามา AND ด้วย นะดูนะสมมติว่าเรามาต่อ อย่างนี้ ก็จะเป็นรูปทรงนี้ นะครับเอาสัญญาณ output กลับมาเราดู นะครับสังเกตเห็นว่า สัญญาณตอนนี้เรายังไม่ได้มี output ทำงาน Q1 กับ Q2 ไม่ทำงานเนี่ย แล้วมันเจอ not ตัวนี้เนี่ยตรงนี้เข้ามาเนี่ย ก่อนที่จะเข้าตัวของ not เนี่ยมันเป็น0ตอนนี้มันกลายเป็น1เห็นไหมครับ นะเป็น1ถ้าเรากด i3 สังเกตว่า Q1 ทำงาน นะ แล้วคราวนี้เราดูนะถ้าเราจะกด i4 สังเกตว่า เมื่อ Q1 มันทำงานแล้วเนี่ยตัว not เนี่ย นะเส้นสีน้ำเงินเนี่ยไหมตรงนี้มันเป็น0พอเรากด i4 เป็นไง มันจะไม่ทำงาน เพราะว่าอะไร มันมีการแอนกันระหว่าง i4 กับ b1 ตัวเนี้ย นะ มันแอนกัน output มันออกมาเป็น0ไง มันก็เลยกลายเป็นลักษณะ interlock นะสังเกตว่ามันจะทำงานพร้อมกันไม่ได้นะนอกจาก เราปิด i3 นะถ้าเราปิด i3 ปุ๊บ Q2 เราจะทำงาน อันนี้คือลักษณะของการ interlock นะ งั้นต้องสร้างวงจรนี้ให้ได้ก่อนนะ interlock